สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
พี่ปูเป้ฮะ
อ่า
คุณฮะ
ครับผม
เฮ้ย ควันออกหูได้ยังไงล่ะใส่หูฟังอยู่พี่มันออกหูไงอะ
ออกป่ะ ตกลงไม่ออกใช่ป่ะ <laughs>
ไม่ออก <laughs> ไม่
มันเป็นยังไงมายังไง พอพี่เห็น อ่า เล่าให้ฟังหน่อย เล่าให้ฟังหน่อย
คือ คือผมก็อยู่บ้านเนี่ยแหละ ผมก็ดูบอลอยู่ทำคลิปอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็เอ่ออันนี้เสียงชัดเนาะ
ชัดเจนมาก อืม
โอเค ก็คือเหมือนกับว่าผมดูกีฬาอยู่ทำนู่นทำนี่ไปก็ทำคลิปไปอะนะฮะ แล้วก็ แบบไม่ได้คิดอะไรแล้วก็มีคนส่งข้อข้อความมาข้อมูลมาแจ้งให้กับผมทราบว่าอ่ะมันมีเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้เกิดขึ้นนะ ตอนแรกผมก็ว่าจะไม่ไม่ไม่อะไรอะฮะแต่อ่านไปอ่านมามันก็เริ่มมีคนที่แบบเหมือนว่าเข้าใจผิดนะฮะแล้วก็เริ่มมาถามว่ามันคืออะไรนู่นนี่นั่น
อืม
คือเรื่องราวแบบนี้ต้องบอกว่าเอ่อของคุณพ่อผมว่าผมอาจจะไม่ได้พูดนะเพราะมันก็ผ่านเลยกันมาแล้วนะฮะแล้วมันก็ตั้งนานแล้ว
อืม
ซึ่งณปัจจุบันเนี้ยมันมันก็พิสูจน์กันไปต่างๆนานาแล้วนะฮะผมว่าเอ่อเด็กรุ่นใหม่หรือใครอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่ได้เกิดทันยุคนั้นอะไรเงี้ยบางทีอาจจะได้รับข้อมูลข่าวสารมาที่ผิดนะฮะหรือว่าอาจจะสนุกอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้ทำร้ายผู้อื่นโดยไม่เจตนาหรือเจตนาก็ดีนะฮะผมก็เลยรู้สึกว่าไอเหตุแบบผมเจอมาตั้งแต่เด็กแล้วพี่พี่นึกออกปะ
อืม อืม อืม
ว่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันตั้งแต่ผมน่าจะสี่ขวบอะตั้งแต่ฟุตบอลตั้งแต่พ่อเป็นผู้เล่นยันมาเป็นโค้ชนะฮะตอนเป็นผู้เล่นก็ว่าพ่อถูกไหมอ่าก็ตอนนั้นไม่ได้ด่าโค้ชด่าพ่อแทนพอเป็นโค้ชก็ไม่ด่าผู้เล่นด่าพ่ออีกเอ้าคือมันมันกลายเป็นรายบุคคลแล้วนึกออกปะคือมันเขาเรียกว่ามันเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นลงที่บุคคลก็อาจจะเกิดความที่เขาอาจจะมีความโกรธเคืองใครมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็ก็ว่ากันไปตามนั้นนะฮะซึ่งผมก็มองแล้วว่าเอ่อเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราเป็นเด็กเนี่ยเราเคยผมเป็นคนที่รับรับรู้อะไรได้ตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยนะฮะ
อืม อืม อืมๆ เออ อา อืม ๆ อืม อืม
เอ่อเราเคยคิดว่าใครที่มาทำอะไรเราเนี่ยอยากจะช่วยคุณพ่อถูกไหมหรือที่บ้านเรานะฮะแต่ในยามนั้นเนี่ยโอ้โหสี่ห้าขวบเราทำอะไรไม่ได้เลยไอ้พี่คนนี้เนี่ยวันเนี้ยมันเคยกินข้าวกับพ่ออีกวันนึงมันมาด่าพ่อเรานะฮะเราทำอะไรมันไม่ได้เพราะเราห้าขวบนึกออกไหมฮะ
อืม อืม อือ ๆ ๆ
แต่วันนี้ฮะผมสามสิบหกแล้วครับลองดูฮะนึกออกไหมฮะ
อืม
ผมก็ต้องปกป้องเอ่อครอบครัวของผมแล้วก็คนที่ผมรักนะฮะคือมันมันจะต้องหยุดได้และไอ้เรื่องราวพวกนี้แล้วมันก็อุ้ยนี่ยังมีอีกยังมาเหยียดผมอีกเต็มไปหมดเลยนะฮะแต่ผมคงขี้เกียจไปฟ้องอะไรเยอะแยะนะฮะแต่ผมแค่ด่าผมก็ด่าไปผมขี้เกียจฟ้องฟ้องไม่ไหวนะฮะแต่ว่าถ้ามาแตะคุณพ่อนี่มันก็อาจจะต้องทำให้เป็นกรณีตัวอย่างสักนิดนึงนะฮะ
อืม อือฮึ คือมันอาจจะเป็น
แต่ว่าจริงๆจริงๆแล้ว
อืม
จริง ๆ แล้วเนี่ยผมอยากให้มองงี้ วงการฟุตบอลนะครับ หรือว่า เอ่อ วงการไหน ๆ ก็แล้วแต่เนี่ย ผมว่ามันก็คุยกันสนุกสนานได้นะ เอาจริงๆผมก็ไม่อยากโกรธใครนะ
อืม
เพราะว่าอันเนี้ยเราก็เป็นเหมือนเพื่อนกันเนาะ
อืม
เอาจริง ๆ ถ้าแบบไม่ชอบพ่อผมก็ไม่เป็นไร
อืม
ก็มาคุยกันได้ ก็แค่ไม่ชอบปิยะพงษ์ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ ก็ยังเป็นเพื่อนกันได้นี่ ก็ไม่ได้บอกว่าจะเกลียดอะไรกัน อย่างเงี้ยนะครับ อาจจะไม่ชอบในมุมที่พ่อผมเป็นนักบอล
อืม
หรือไม่ชอบ ในมุมที่ เอ่อ เป็นโคชมันก็รับได้นะ เอาจริง ๆ นะ แต่ว่าถ้ามาต่อว่า
อืม
หมิ่นประมาท หรือมาดูถูกใส่ร้ายป้ายสี เป็นความผิดตามอาญา นะครับ ซึ่ง ซึ่งก็แต่งตั้งทนายทุกอย่างเรียบร้อยไปหมด
อะฮะ
แล้วนะครับ
ครับ
มันก็ต้องรอเอ่อรอพูดกันในชั้นศาลว่าสุดท้ายแล้วจะไปจบกันตรงไหน
ข้อ อืม ข้อความลักษณะแบบนี้เนี่ย
ครับ
ทางกฎหมายเขามองยังไงครับว่าเข้าข่ายไหม
ครับ
สำหรับกะ ทั้ง พรบ.คอมพิวเตอร์ แล้วก็เรื่องของหมิ่นประมาท
อันนี้ความ รู้ ด้านกฎหมายผมน้อยมากนะครับ แต่เท่าที่สอบถามมาก็คง
อืม
คงต้องเตรียมเงินไว้เยอะนิดหนึ่งครับ
เฮ้ย จริงเหรอ? <chuckles>
ใช่ครับ
พี่พี่เห็นที่แตง
ก็ก็ผมก็ไม่ทราบจริง ๆ
อืม ที่แตงโมโพสต์อีกอันหนึ่งบอกว่า อ่า เขา คนที่โพสต์
ครับ
อ่า คนที่คอมเมนต์เนี่ย เขาก็มีส่งข้อความมาว่าเขา เขาลบให้แล้ว อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ยอมรับคำขอโทษใช่ไหม?
ครับ ก็มันเกิดขึ้นแล้วอะ ผมแทงพี่อะ พี่ตายไปไอ้เหนือมันยอม รับ ผมเปล่า ตายผมไหมอะ?
<laughs>
ถามไอ้เหนือ เอาไอ้เหนือมาออกดิ
<laughs> นี่ มันอยู่นี่แหละ มันนั่งอยู่นี่แหละเออ
เออนึกออกไหม?
อะฮะ เออ อะฮะ
อ๋อ เหรอ
เข้าใจๆ
เนี่ยถูกไหม?
ด้วยความเข้าใจ อือ อืม ๆ ๆ
ใช่
แต่ว่ามัน
แต่ แต่พ่อผมเป็นคนดี
คือมันไม่ใช่
พ่อผม ไม่ พ่อผม เป็นตลก อย่างเงี้ย พ่อผมอาจจะยอมก็ได้ ผมไม่รู้หรอก <chuckles>
อืม อืม แล้วเรื่องนี้เคย ได้คุยกับพ่อไหมแตงโม?
ใช่ ก็ยัง ยังไม่ได้คุยนะครับ ก็ ก็แค่แจ้งบอกว่า เออ เนี่ยมีคนมาว่าพ่อ พ่อก็บอก เออ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ยังไม่ได้คิดอะไร เขาทำงานทำธุระอยู่
อืม ๆ ๆ พ่อโกรธไหมถามจริง ๆ?
ก็เขาคงไม่โกรธเขาเจอมาทั้งชีวิตแล้วพี่
แตงโมโกรธ
ผมก็ไม่โกรธเอาจริง
เออๆอืม
ๆ ผมก็ไม่โกรธเอาจริง ๆ นะ แต่ว่ามันจะถามว่าแบบให้นิ่งเป็นหินเลยคงไม่ใช่อะนะครับ
อืม
เพราะผมเจอมา เยอะ
อืม อืม
พี่เจอตั้งแต่ผม ห้า ขวบอะ เฮ้ย พ่อมึงล้มบอลจริงเปล่าวะ
อา
เออก็เลย
เอออืม อืม
นึกออกว่ามันก็ไม่ ไม่ถูกต้องถูกไหมครับ แค่ แค่ทำตั้งคำถามแบบนี้ก็ไม่ถูกแล้ว
อืม
ถึงแม้ว่าจะเป็นคำถามนะครับ ใช่ ซึ่งผมก็ ก็ ก็ ก็เจอ มา เยอะมันก็เฉย ๆ นะเอาจริง ๆ นะครับ ซึ่งเราไม่ได้เป็น อุ๊ย มีคนด่าผมนู่นเนี่ย พ่อเก่งลูกไม่เก่ง มันก็มีให้เห็นตั้งเยอะถูกไหมครับ คือถ้าไปไล่ด่าหมดมันก็คงไม่ใช่ แต่มัน มันทำอะไรได้อะครับ ก็ ก็ในเมื่อนิสัยคนเรามันเป็นแบบเนี้ย
อือฮึ
มันมีคน อิจฉา มันมีคนชอบอะครับ มันก็ต้องปล่อยไปบ้าง แต่เนี่ยมันจากตั้งแต่ผม ผมถ้านับเป็นนาทีนี่มันคงเป็นล้าน ๆ หมื่น ๆ นาทีเลยหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ ตั้งแต่ผม ห้า ขวบยันผม สาม สามสิบ ปีอะพี่ ผมโดนอย่างงี้มาตลอดอะ
อืม
แต่เนี่ย
อืม ๆ
เคสแรก เคสแรกนะครับ
อืม
แล้วผมก็ตัดสินใจว่ามันคงจะต้องหยุดได้แล้วแหละ ไอ้การบุลลี การเหยียด การหมิ่นประมาท อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งโลกเมื่อก่อนพี่คิดดูดิ
อืม
ไม่มีการฟ้องร้องอะไรแบบนี้มันยากมากเลยนะครับ แล้วพ่อผมโดนมาตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ
ใช่ อืม
นึกออกเปล่าครับ ก็ แล้วมันจะปล่อยไปอย่างงี้เหรอครับ ใช่ นึกออกไหม ผมก็เลยไม่ไม่ปล่อยแล้ว
คือ คือ คือนี่มันอาจจะเป็นการชำระล้างอะไรบางอย่างในใจของแตงโมด้วยถูกต้องไหม อาจจะเป็นครั้งหนึ่งเลย
อา
ในชีวิต แล้วก็ให้มันจบกันไป อายุ สามสิบสาม แล้ว
สำหรับผมไม่นะ สำหรับผมก็แค่ฟ้องตามกฎหมาย เอาจริง ๆ ผมไม่ได้คิดอะไรเลยน
อืม
นอกเหนือจากนั้น ผมแค่หยุดได้แล้ว คุณหยุดเถอะ เพราะว่าคนอื่นที่มันคิดแบบเนี้ย คุณอยากจะคิดอะไรคุณก็คิดไป แต่คุณอย่ามาพิมพ์อะไรอย่างงี้
อืม
อันนี้เข้าข่าย ทำผิดในฐานะ อ่า โฆษณาด้วยซ้ำนะครับ
อืม
ใช่
อืม